ไม่ได้บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราบัญชีนี้สร้างนะครับ เวลาสร้างก็กดสร้างใช่ไหมฮะ กดมาที่สร้างมาที่ ข้อความนะครับ กดดำเนินการต่อ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อ D contact โอเค หน้าแรกไม่ต้องเซตครับ มีแค่นี้สำหรับหน้าแรกก็กดถัดไป หน้าที่สองเราก็ มาเลือกปลายทางนะครับ ตรงนี้ ให้เลือกเป็น ข้อความที่ได้รับการสนับสนุน ข้อความที่ได้รับการสนับสนุน จากนั้นก็เลือกเพจนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอเพจ ก็เลือกเพจที่เราจะทำการบอร์ดแคส เพจที่เราจะทำการบอร์ดแคสนะครับ ตรงนี้วันเวลาสิ้นสุดถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนได้งบประมาณถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับ งบประมาณก็เปลี่ยนเป็น ให้มันแตกต่างเพื่อนหน่อยหนึ่งศูนย์ห้าห้าห้า นะครับ เขาอาจจะ หนึ่งหมื่นถ้วน เก้าพัน สามพัน เราก็ หนึ่งศูนย์ห้าห้าห้า อย่างเงี้ย แล้วก็ผ่านเลยครับ ผ่านเลยตรงนี้ นะ อ่ะโอเค ประมูลผมก็ให้ประมาณสัก ส่งไปพันข้อความสองร้อยเจ็ดสิบบาท ส่ง inbox ไปนำแสดงพันครั้งอ่ะปุ๊บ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  ให้ไปสองร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับจากนั้นเราก็กดถัดไป อ่าโอเคตรงนี้ก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมครับ step มันง่ายๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นบัญชีซ้ำกัน บัญชีนั้นเคยทำแคมเปญนี้แล้วก็เป็นเพจนี้ไปแล้วอย่างนี้ D contract ก็ ใส่ข้อความไปครับ กระตุ้นการตัดสินใจนะคอนเทนต์ตรงเนี้ยคือต้องเป็น จะไม่ใช่คอนเทนต์แนะนำและจะเป็นคอนเทนต์ที่กระตุ้นให้ลูกค้าเกิดการซื้อ คือกระตุ้นให้เขาอยากซื้อ ด่วน จำนวนจำกัด จำกัด เราก็ใส่เข้าไป จำนวน จำกัด หมดแล้วหมดเลย ครับ D Contract ราคาพิเศษ เพื่อ ดวงตาที่สดใส อ่าอย่างนี้ครับ เราก็เพิ่มรูปนี่เพิ่มรูป รูปโปรโมชั่น นะสี่กล่อง เพียง สี่พันแปดร้อย บาท อ่า นี่ครับ มีอะไรจะแถมไหมแถมโคลลาเจนนะ แถมฟรี โกเรจิน ดี ไม่ต้องบอกห้าเม็ดนะ <laughs> มูลค่า สองห้าห้าบาท ใช่ไหม หรือสองร้อยห้าสิบ เนี่ยครับ ข้อความเราก็จะขึ้นตรงนี้ครับเวลาส่งไปลูกค้าก็จะส่งเข้า inbox ลูกค้าตรงนี้ครับ ข้อความที่ไม่ได้เลือกตรงนี้ ให้เลือกข้อความด่วน แล้วก็พิมพ์ไปว่า สนใจสั่งซื้อ สนใจสั่งซื้อ ก็เดือนหนึ่งทำสัก ครั้งหนึ่งครับ อาจจะช่วง ใกล้ๆสิ้นเดือนน่ะวันที่ยี่สิบห้า ถึงวันที่ห้าเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ให้ลูกค้าซื้อ ช่วงลูกค้ามีเงินนะครับก็ลองดูแคมเปญนี้ก็เหมาะ นะเหมาะ นอกจาก broadcast ไอ้ ไลน์ โอ เอ แล้วเนี่ยเราก็มา broadcast อ่า Facebook ด้วยนะครับนะ โอเค แคมเปญนี้ทำแค่นี้เรียบร้อยนะครับก็กดเผยแพร่ได้เลย สำหรับแคมเปญข้อความ เนี่ยฮะก็รอพิจารณาแล้วก็ ผ่านไปอันนี้ไม่ต้องไปแบบ ตกใจนะว่าเฮ้ยโฆษณาผ่านแล้วมันไม่วิ่งนะโฆษณาผ่านแล้วมันไม่วิ่งอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหา นะครับปล่อยไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะวิ่งของมันเองจะวิ่งไม่นาน <laughs> พี่ อสองเจ็ดแปดใช่ไหมครับสองเจ็ดแปด กดจริงบอกเสียงดังรบกวนอีกแล้ว พี่แอนบอกอะไรเนี่ยรวยแบบงงๆนะครับ โอเคไอขั้นตอนทำฟาร์มเนี่ยมันอาจจะ ดูงงๆนิดหนึ่งครับจริงๆแล้วมันต้องแบบ พอดีผมสร้างมาก่อนนะนะ เดี๋ยวให้ให้เฟซอีกเฟซหนึ่งผมเนี่ยพร้อมทำกระเป๋าก่อนเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูแบบช้าๆนะครับทำให้ดูแบบช้าๆพอดีเฟซนั้นมัน โอนมาหมดแล้วแล้วก็เพิ่งเปิดเฟซใหม่มาทำบัญชี business ไม่ได้นะครับก็เลย อาจจะทำให้ ต้องสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาดู งงๆนิดหนึ่ง นะครับก็ เอาแคมเปญบอร์ดแคสต์ไปก่อน นะครับเป็นหลักแล้วก็เดี๋ยว วัน จันทร์นะครับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอน บ่ายโมงตรงนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดต แนวทางเทคนิคการยิงโฆษณานะครับ ให้ เราเก่งๆหลายๆรูปแบบ ก็เดี๋ยวจะพาติด พิกเซลด้วย นะติดพิกเซลยิงแบบ conversion เขายิงกันยังไงนะครับ เขาบอกว่า success พอสมควรนะยิงแบบ conversion เราก็จะพายิงแบบ conversion ด้วยนะครับช่วงนี้ เป็น ช่วงที่เราต้อง test หา โฆษณาที่แบบ ปังที่สุดสำหรับพวกเรานะครับปังที่สุดสำหรับพวกเราแต่ว่าที่ผมทดลองมาช่วงนี้การโฆษณาแบบข้อความนี่ก็ถือว่า success นะครับประสบความสำเร็จ ท่านไหนที่แบบทำ แบบ to play อ่ะถ้ามันอืดๆก็ลองเปลี่ยนมาใช้ แคมเปญข้อความดูนะครับก็ใช้วิดีโอนั่นแหละแต่ว่า ใช้เป็นแคมเปญข้อความ Click Message ในการยิงนะครับก็ ประมาณสักหลายวันอยู่นะ สามสี่ วัน ห้า วันนู่นแหละ ก็เริ่มเริ่มมีลูกค้าทักแบบจริงๆละ ช่วงแรกอาจจะทัก จริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับแต่ช่วงหลังๆก็คือเริ่มจริงแล้วลองดู แคมเปญนี้ก็ถูก นะถือว่าถูกอยู่ข้อความเนี่ยนะครับไม่ได้แพงมาก ก็คุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่นะครับลองดูเนาะ โอเคนะครับ